นักบินยานอวกาศเสินโจว-17 นะคะได้ส่งมอบภารกิจให้นักบินยานอวกาศเสินโจว-18 ค่ะก่อนที่จะเดินทางกลับสู่โลกเร็วๆนี้ไชนามีเดีย กรุ๊ปรายงานนะคะว่านักบินอวกาศจีน 3 คนบนยานอวกาศเสินโจว-18 ได้เข้าสู่สถานีอวกาศเทียนกงของจีนแล้วก็พบกับนักบินอวกาศเสินโจว-17 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเริ่มต้นการส่งมอบภารกิจแล้วค่ะโดยองค์การอวกาศจีนหรือว่า CMSA รายงานว่ายานอวกาศเสินโจว-18 เทียบท่าโมดูลหลักของสถานีอวกาศจีนสำเร็จเมื่อเวลา 3:32 น.ของวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาหลังจากกระบวนการเทียบท่าอัตโนมัติดำเนินไปอย่างรวดเร็วใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่งค่ะพร้อมกันนี้นะคะนักบินอวกาศทั้ง 6 ก็จะอาศัยแล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นเวลาประมาณ 5 วันเพื่อส่งมอบงานให้เสร็จสิ้น ซึ่งนักบินอวกาศยานเสินโจว-17 มีกำหนดจะเดินทางกลับสู่โลกในวันที่ 30 เมษายนก็คือวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ